ครับผมวันนี้ฮะวันนี้ฮะวันนี้ก่อนวันนี้ฮะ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 วันนี้เดี๋ยวครับผมงานวันนี้อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยนะมีโอกาุ๋งค่ะจริงจริงๆแล้วนี่ก็เป็นแบบครั้งที่สามคร้งที่สองที่พอได้แบบพนานร่วมกันนะครับใช่ครับีีเว รู้สึกดีใจรู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่พี่อยากจะดีทักนี่ยโคให้โอกาสพวกเราสองคนครับแล้วก็มีน้องวินอนะีกคนหนึ่งจากที่เราก็รู้สึกดีใจมากแต่ว่าน้องวินโทรมีอยู่แล้วเนาะเออแต่เดี๋ยวเป็นครั้งแรกของพวกเราเราก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับใช่ครับผมผมยังไม่ได้เจอเลยครับคือคือคือบีบีมันขาดคนระับแต่ว่ายังไม่ได้ต่อเราไม่ได้ใช่นี่คือแบบไม่ได้อยากใจนี่นะแต่ว่าตอนสมัยเด็กๆอย่างเงี้ย 2อ0พั F4 F4 เจนแรกเลยเข้ามิงซื้อผมสี่ขวบนี่เพิ่งได้เจอกับตาเนื้อครั้งแรกสี่ขวบเธอดูแล้วใช่ไหมคือโตมากับ F4 ใช่เพราะว่าแม่หม่มมีชอบมากชอบ F4 มากๆแบบเต้าหมิงซื้อเลยก็งนีบมีโปสเตอร์ติดเพรานั้นผมแบบเพิ่งเคยเจอตัวจริงแล้วแบบโหหล่อมากหล่อมากใช่หล่อจริงๆหล่อโคตรหล่อเลยโคตรหล่อโคตรหล่อจริงจริงโคตรหล่อเลยผมคุ้นครับ ดีใจครับดีใจค่ะผลคอนเสิร์ตที่ผ่านมาครับครับผมครับผมสำหรับคอนเสิร์ตเอลเอลที่ผ่านมาล่าสุดก็สนุกมากๆผมก็ผ่านไปด้วีครับผมก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะผมีกอยาินดียวมากๆด้ยครับครับผมสำหรับเราก็เหมือนเดิมครับก็เป็นครั้งที่2ที่แบบว่าเออผมได้ขึ้นเอลใช่ไหมครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แบบเออได้แบบได้มาเจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากขอบคุณแบบทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับก็หวังว่าเรานะครับจะได้บกัันนคร ใช่ครับก็ดีใจมากๆครับพวกแต่ละโชว์ยังคู่แฟนสาวพูดอยู่ตอนนี้ก็ยังเห็นแบบยังมีการแท็แท็กแล้วยังพูดถึงกันอยูอ่เอาละครับยังมีแบบใส่แฮชแท็กแล้วก็ยังพูดถึงกันอยู่เราไม่ธรรมดา2ปีเลยก็คือเป็นแบบว่าสายแบบเซ็กซี่อะไรอย่เงี้ยสายแบบสายเขาเรียกว่าอะไรนะสายสายน้อยน้อยชิ้น <c oughs> สายน้อยชิ้นใช่ครับคือจริง มีคนแบบ DM มาหลายคนมากว่าเออตั้งแต่แบบเพลง mm hmm. คิดมีอัพมันออกอย่างเงี้ยแบบอยากเห็นแบบผมเต้นผมเต้นผมเต้น,ตนแต่คือผมเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าเพลงนี้ยมันฮิต mm hmm. แล้วมัน,ม,น,ม,นมันมาฟิลเนี้ยผมผมมั่นใจแล้วว่าแบบผมมาโดนแน่ๆผมก็เลยไม่เคยเต้นที่ไหนเลยไปเต้นในคอนเสิร์ตเอาอะไร่างเงี hmm. ้ยใช่ก็บอกว่าทุกคนจะชอบนะครัือท mm ีดแซวว่าแบบเราพิกซ้เพื่องานนี้เราจะพอมส่ม ก,กินไก่มาสองเดือนนะฮะซึ่งบอกแล้วพี่ปอนะตั้งใจมากคือขนาดหลังเวทีก็มามาถามผมว่าอเออเนี่ยทำยังไงน้องชายก <Cop> ับทิงออฟแดนของผมเนี่ยใช่นี่นี่โค้ดผมนี่คือน้องปอนะฮะมีโฮโลการาไม่พอนี่ผมรู้สึกว่าผมเต้นเนี่ยอิมเมจแบบรูบร้สึกว่ายังไม่เข้าร่างผมไม่ต้องถามน้องปอเลยเพราะฉะนั้นไอ้ท่าที่แบบว่าดูกรูปดีๆนี่น้องปอนะครับผมอ่าเขา เขาดูเหมือนฟิตเนสเลยนะเวลาแบบผมเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ยเวลาแบบต้องปอะให้ผมดูฟอร์มใช่ปะผมก็จะดูแล้วแบบเออตรงนี้มันต้องอย่างนี้นะพอพอเป็นเรื่องเต้นใช่ไหมฟอ,อก็แบพี่ตรงนี้มันยังไม่ได้มันต้องแบบนี้แบบนี้นะเราแชร์กันเราแชร์กันเราสุดยดมากจากนี้ได้นเร้งจบสอนยาก พล่สองพี่ยาเขาบอกคือด้วยความที่ปีก่อนเราเคยมีระกาศได้เต้นช่างแล้วเพลงไฟร์บอยนะแล้วก็ปีที่มาก็เหมือนแบบว่าคนก็มาถามว่าเออเนี่ยพี่ต้องทำยังไงเนี่ยรูปนี้ต้องเขียนยังไงถึงจะแบบว่าเออดูแบบดูเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ผมก็แนะนำไปอันนี้จะเป็นตัวอย่งที่บอกว่าไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นวันนี้ใช่แล้วครับก็ประมาณนี้แหละครับใช่แล้วผมก็ขอบคุณทุกคนที่รอคอยนะครับยินดีครับยินดีก็มาแบบที่เรามาทีนเป็นมาเดสต์เต็มตัวนะผมก็มาเท็ก ก็คือจริงๆแล้วตอนแรกที่เราเรารู้รายอัพเนี่ยก็ตื่นเต้นม,มากเพราะว่านี่ก็จะเป็นคงแรกเลยที่เต้นกับโฟสกับพี่บุ๊กเพราะปกติแล้วเนี่ยคือยังเคยเต้นกับจีนเนียกับจุ๊กได้แต่ยังไม่เคยเต้นกับโฟสกับพี่บุ๊กเลยพอรู้ลายอัพปุ๊บเราก็ได้ได้ปลกซ้อมด้วยกันแล้วก็คือจะบอกเลยว,ว่าครับผมคือจะบอกเลยว,ว่า โค้ดวงล้วก็จะมีอะไรเก่งมา,มากๆคือของกระจุงเนี่ยเราจะพุดงไปเป็นสอแล้วแต่คือทั้ง<ช>ก็รู้ว่าเขาก่งมาก,กใช่ครับนี่ต้องชมนะแบบน้องปอเนี่ยเขาก็แบบว่าแรปเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเพรนี้ก็แบบดูดูอยู่ตลอดตั้งแต่ตอนนี้ในห้องซ้อมน้องเขาก็แบบแ,บบแรปเลน่นเต้นแรปไปเลยก็รู้สึกว่าเออน้องเขาแบบเก่งขึ้นมากๆแบบมีพัฒนาการที่แบบดีสุดๆโอ้โหแสดงว่าเราได้ทำทุกอย่างที่เราอยากทำทุกอย่างเลยใช่ คืออย่างปีก่อนเราก็มี่เคยได้แล้วก็แต่ปีนี้เราเป็นแบบก็แต่ว่าได้ร้องเพลงเยอะขึ้นแล้วก็ได้เต้นเยอะขึ้นด้วยครับเห็นแล้วใช่ไหมที่เขาบีบอยอ่ะเออเป็นไงสุดยอดนี่ผมหลังด้านหลังเนี่ยผมเห็นเขาแบบซ้อมบ่อยมากผมยังกลัวโหปอนซ้อมเยอะไม่กลัวแบบเจ็บข้อมือเหรอบอกไม่เป็นไรพี่เพื่อนแฟนผมทำได้นันเนี้แล้วปีหน้าพี่ลองถึงบีบอยเต้นผมทำไหมเคยแล้วเคยคือบีบอยมันเริ่มจากพื้นฐานคืออะไรแล้วปกปกใช่ไหมใช่พี่ลองทำแล้วเออปกปกพี่กิ้งเลย แล้วก็ไม่เคยเลยเออต้องทำหกกลบให้ได้ก่อนมันเป็นพื้นฐานต้องแบบใช้ข้อมูลข้อมือเยอะซึ่ง,งแบบน้องเขาอะทำตลอดเขาเก่งเขาเก่งสัชิลชอจริงๆสองคนนี้รู้สึกว่าตอนนี้งานก็เยอะแต่น้องแบบมีแนวทีมเยอกซึ่งทำไปเลยเลย อย่เวลายังไงบ้างครับผมก็คือสำหรับผมคือด้วยความที่ช่วงนี้เราจบเอาแล้เราก็เราเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เพราะเราไปถ่ายซีรีส์ VR นะครับผมก็ที่แล้วตอนมีเหนือเวลาก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็ทีนี้สำคัญคือการพักผ่อนคือถ้าเกิดเราพักผ่อนเพียงพอเนี่ยคือเราก็จะมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ใช่ครับผมอย่างอย่างผมก็เออขอแค่ถ้าเลือกได้จะพักผ่อนเนี่ยเลือกอะไรอันดับแรกก็เลือกนอนถ้าเราถ้าเรานอนไม่พอมันมันก็ล้าครับใช่แต่ถ้าเรานอนพอที่แบบสดชื่นเลย เหมือนแบบเหมือนได้คาเฟอีนเลยแบบว่าก็นอนพอนี่ก็แบบโอมาเลยสบายมากสบายมากจะชิวๆคนพี่ชายนี่คือแบบตอนเช้าตื่นเป็นพิเศษตื่นเพราะว่าน้ำเยอะกวันอ่าใช่เออมันนชินไปแล้วแหละมันชิมไปแล้วใช่ตอบวันนี้ผมว่าเป็นออกกำลังกายกับอะไรที่แบบใช่คือผมผมอาจจะแบบไปสายเวทซะเยอะแต่ว่าตอนเขาก็คือแบบคาร์ดิโอตลอดเวลาเพราะเขาเต้นเยอะมากใช่ มีบางวันพอลบอกพอลเต้นตั้งแต่แบบ10บโมงอ่ะจนถึงแบบตีสองอย่างเงี้ยบอกเ hey ฮ้ยคือมันก็ไม่ได้เต้นตลอดเวลาแต่มันก็จะแบบมันช่วงๆอะไรเงี้ย <c oughs> ใช่ชใช่ที่แบบว่าเราอินมากๆแล้วเราข้าวมากๆใช่ตลอดเต้น <c oughs> วันหนึ่ง15ชั่วโมงแบบคือมันแบบฟิลระดับโลกเลยอ่ะไม่รู้ว่าคิดคิดแบบยังงั้นนะเต้นเยอะจริงที่ไม่กินเหรอเพราะแต่ว่าช่วงนั้นน้องมีโกด้วยไงแบบโก้ที่แบบใหญ่มากๆน้องก็เลยแบบทุ่นเทซึ่งตอนนี้ก็ ่มีบาลานซ์มีบาลานซ์มากขึ้นใช่เขาก็บอกปอเนเออเต้นได้แต่ว่าต้องต้องกินต้องทั้งหมดด้วยนะอ,อะไร,ยยรอย่างเงี้ยใช่ครับใถ้าเราได้กินอาหารที่อยากกินหรืออยงางกนเรียบร้อยครับเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นวิงแซบกินโดนัทหนังไก่ทอดอต้ตมตปั๊มคือจัดเต็มเลยกินเรียบร้อยครับผมโอ้โหซัดเละข,ข้าวหนงข้าวเหนียวอ่ะคือเนื้อย่างกินหมดครับติดมงติดมันแคบมึงแคบหมูหนังไก่ทอดเอาหมดฮะเรียบร้อย เรียบร้อยไอ้ตรงไอติมเ้าเนี่ยมะม่วงกันเรียบร้อยครับช้ำเลยช้ำเลยสุดท้ายฝากผลงานหน่อยครับผมครับผมก็อยากจะฝากผลงานตอนนี้มีซีนที่เรื่อง VR ตัวละกันตัวละกองก็ตลอดที่จบ EP 8ไปนะครับผมก็ฝาก EP ต่อไปด้วยนะครับครับผมส่วนของผมนะครับก็มีสายรหัสเทวดานะครับก็เดี๋ยวใกล้เปิดกองแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เจอกันแน่นอนครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับที่แบบว่าต้องรอกันสักพักแต่ว่าอยากทุกคนอยากให้ทุกคนดูกันมากๆนั่นคือสกายเลนย์์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ แล้ว,วก็เป็นการ,าร,ารฝึกทักษาเพิ่มเติมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ